ดิฉันนางสยามนชนกโชค ประธานกลุ่มคนรักสุขภาพ บ้านเขาใหญ่หมู่ที่หนึ่งตำบลท่ามะขาม อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ วันนี้จะได้จัดตั้งศูนย์คุ้มครองผู้บริโภคของตำบลท่ามะขาม เนื่องจากว่ากลุ่มคนรักสุขภาพบ้านเขาใหญ่เนี่ยเป็นภาพของหมู่บ้านที่กระทำกิจกรรมมาประมาณห้าปีค่ะและเราขึ้นกับศูนย์คุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดกาญจนบุรี โดยคุณสุนทรสุริโย เนื่องจากเราต้องขับเคลื่อนเป็นภาพตำบล จึงได้เปลี่ยนสถานะองค์กรนะคะ วันนี้เราเชิญทีมงานตำบลท่ามะขาม โดยนายกกฤษดาประยูรไทย และทีมงานท่ามะขามและชาวบ้านและกรรมการสมาชิกอสมมาร่วมด้วยช่วยกันรับฟังความคิดเห็นเสนอ เอ่อนโยบายที่จะให้กลุ่มเราขับเคลื่อนต่อไปนะคะ กลุ่มคนรักสุขภาพหรือศูนย์คุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยต่อไปจะมีหน้าที่ เอ่อรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์แล้วทำเกี่ยวกับเรื่องผู้บริโภค ผู้บริโภคเนี่ยเกี่ยวด้านรถโดยสาร สลาก โฆษณาเกินจริง เกี่ยวกับอาหาร
สมบัติไม่ได้ไปด้วยเหรอ
แล้วก็การตรวจ
ฮะ
สารในเนื้อ
ผู้ใหญ่จะรู้เลยข้างหลังข้างหลังที่เข้าไปนี่นั่งอ่ะ
ปานี ปานีเบาก่อน ปานีเบาปานีเพิ่งพูดค่ะ ก็ในวันนี้นะคะ ขอเชิญพี่น้องชาวท่ามะขามนะคะ มาร่วมรับรู้รับฟังนโยบายของกลุ่มคนรักสุขภาพบ้านเขาใหญ่ หรือวันนี้จะจดแจ้งสถานะเปลี่ยนองค์กรเป็นศูนย์คุ้มครองผู้บริโภคตำบลท่ามะขาม ขับเคลื่อนโดยห้าหมู่บ้านนะคะ ซึ่งมีกรรมการทั้งห้าหมู่บ้านค่ะ และวันนี้จะแจ้งนโยบายหรือวัตถุประสงค์ให้ทราบในเวลาต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าสะถ้าจะติดต่อในการร้องเรียนนี้สามารถติดต่อได้ที่ไหนคะ
ได้ที่ศูนย์ของหมู่ที่หนึ่งบ้านเขาใหญ่ก็คือศูนย์คุ้มครองผู้บริโภคตำบลท่ามะขาม โดยนางสยามนชนกโชคนะคะ ซึ่งเ, อ่อเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง ห้า หก สี่ หรือ ศูนย์ สอง ศูนย์ หรือ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า แปด ห้า สี่ นะคะ นำโดยเราจะส่งต่อกับคุณสุนทรสุริโย ซึ่งเป็นได้รับแต่งตั้งเป็นหน่วยจังหวัดแล้วก็ส่งต่อนะคะ
และไอ้ที่ว่าหน่วยจังหวัดนี้ประจำอยู่ที่จังหวัดเลยหรือว่ายังไงคะ
หน่วยประจำจังหวัดจะขึ้นอยู่กับตำบลปากแพรกนะคะ หมู่ที่สิบตำบลปากแพรกค่ะ
อืม ค่ะ
นำโดยคุณสุนทรสุริโยนะคะซึ่งเป็นผู้ประสานงานของภาคประชาชนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ